โครงการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ยกระดับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แหลมบ่อท่อ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพัฒนาสู่สงขลาเมืองมรดกโลก จังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการพัฒนาพื้นที่ทางศาสนาและวัฒนธรรมต่างๆ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น หนึ่งในนั้นคือการพัฒนาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานและเชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ในการรักษาโรค ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหน่วยงานท้องถิ่นและชุมชนได้ร่วมกันพัฒนาโครงการเพื่อปรับปรุงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืน โดยมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นทางเดิน ศาลา และป้ายข้อมูลทางประวัติศาสตร์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาเยือนนอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น นายไพเจนมากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ได้กล่าวถึงการพัฒนาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสงขลา
ยังไงบ้างคะ
ก็ที่จริงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อท่อ ที่อำเภอกระแสสินก็เป็นหมุดหมายหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับไอ้ที่เราปรับปรุงไปโดยใช้งบประมาณห้าล้านเพื่อที่จะทำพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปร่วมในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นเราแค่ส่วนหนึ่งเองส่วนที่เหลือเราเราก็จะทำต่อเนื่องในปีหกแปดและปีหกเก้านะครับทั้งหมดนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้งบประมาณมันน่าจะเกือบยี่สิบล้านนะครับเราจะปรับภูมิทัศน์จะมี ศาลาชมวิวมีทางเดินประมาณนี้นะครับที่เราทำไปแค่ มีเป็นทำถนนมีทางเท้าแล้วก็จุดจำหน่ายธูปเทียนแล้วก็ปรับปรุงศาลาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แค่นั้นเองนะครับเรายังทำต่อเนื่องอีกประมาณสักสองปีเพราะนี่ก็คือหมุดหมายหนึ่งหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของทั้งสิบหกอำเภอ ก็ตรงนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของถนนนะครับถนนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ไปเข้าไปในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระไม่เฉพาะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งแห่งเดียวตรงนั้นที่จริงเราถ้าอำเภอสทิงพระเรามีเป้าหมายที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ที่คลองหลีด้วยพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรซึ่งก็ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์แบบทั่วไปนะครับเป็นแบบมีชีวิตแบบคล้ายๆแบบสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับก็ น่าจะต้องตอนตอนนี้เรื่องที่ดินยังไม่เรียบร้อยนะครับที่ดินเรียบร้อยก็ในเรื่องงบประมาณเพราะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะก็ต้องจัดแผนไปว่าปีนี้ทำอะไรปีหน้าทำอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นเป็นการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวให้กับ คาบสมุทรสทิงพระครับ
การพัฒนาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสงขลาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ไม่เพียงแต่สร้างรายได้และส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนเท่านั้น แต่ยังเป็นการรักษามรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีที่มีค่าของชาวสงขลา ซึ่งเป็นการผสมผสานความเชื่อทางศาสนา เข้ากับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอีกด้วย จัดทำโดยจังหวัดสงขลาและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา ภายใต้การสนับสนุนของบริษัท ปตท.สผ.เอนเนอร์ยี่ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด